สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคมปี 2564 แต่จะเป็นการดูตามวันเกิดนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่กดติดตามก็ช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยค่ะ คิวนี้ค่ะเป็นคิวสำหรับผู้ที่เกิดในวันจันทร์นะคะ เรามาเช็คกันเลยว่าดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคมนี้ จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ สำหรับชาววันจันทร์นะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการงาน และมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเข้ามาค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างอาจจะไม่เป็นไปตามแผนที่คุณตั้งใจไว้ อันนี้ต้องขอเตือนไว้ก่อนนะคะ อาจจะทำให้ชาววันจันทร์นั้นอยู่ในสภาวะความเครียดคิดมากนะคะ แล้วก็เป็นเดือนที่คุณจะต้องช่วยเหลือตัวเอง อย่าหวังพึ่งคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่รอบข้างตัวคุณนะคะ อย่างไรซะก็ตามเนี่ยทุกเรื่องทุกราวต้องจัดการด้วยตัวเองจะดีที่สุดค่ะ ในเดือนนี้รู้สึกว่าชาววันจันทร์เนี่ยอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะ ใช้เวลาทบทวนความคิด ใช้เวลาทบทวนถึงสิ่งที่ผ่านมา ใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นนั่นเองค่ะ เรามาดูกันที่เรื่องแรกนะคะ นั่นก็คือเรื่องกรรมะเรื่องการงานนั่นเองค่ะ ในเดือนกรกฎาคมนี้อย่างที่สมัยบอกไปนะคะ อย่าพยายามคาดหวังการช่วยเหลือจากบุคคลอื่น อย่างที่บอกไปว่าเราจะต้องช่วยเหลือตัวเอง และพยายามทำทุกอย่างด้วยตัวคุณเอง การช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือแม้แต่เพื่อนร่วมงานนั้นค่อนข้างที่จะยากค่ะ ใครทำงานประจำนะคะ ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะได้ปรับเปลี่ยน ปรับรูปแบบการทำงาน หรือเจอกับสถานการณ์ที่มันค่อนข้างตึงเครียด มีความกดดันค่อนข้างมากค่ะ เลยทำให้ชาววันจันทร์นั้นอยู่ในสภาวะของความเครียดนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างที่มันปรับเปลี่ยนไปคุณอาจจะรู้สึกไม่ชิน หรือว่าอาจจะรู้สึกว่าทำงานไม่ถนัดนะคะ มันเลยเพิ่มแรงความเครียด เพิ่มแรงความกดดันเข้ามาให้กับตัวคุณนั่นเองค่ะ ส่วนใครที่ทำธุรกิจมีกิจการมีหน้าร้านเป็นของตัวเองนะคะ แม้ว่าการค้าการขายในเดือนกรกฎาคมนี้จะเริ่มคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ถ้าเปรียบเทียบกับช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมานะคะ แต่ปัญหาเก่าๆนะคะ ปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้นแล้ว ปัญหาเดิมๆนะคะ ยังมีอยู่ คุณต้องคอยจัดการเคลียร์กับปัญหาเก่าๆนั่นเองค่ะ การค้าการขายมันขยับดีขึ้น และในระหว่างที่การค้าการขายขยับดีขึ้นนั้น ก็ต้องคอยไปจัดการ ต้องคอยไปแก้ไข ต้องคอยไปอุดรอยรั่ว ปัญหาที่มันเคยเกิดมานั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ชาววันจันทร์ในเดือนนี้ค่อนข้างเหนื่อยเลยนะ ในเรื่องของการงานนะคะ คุณต้องพยายามหาช่องทางปรับปรุง เรื่องของงานนะคะ ใช้ที่ปรึกษานะ หาคนรอบข้าง หากำลังใจนะคะ หรือว่าอาจจะปรึกษาผู้รู้นะคะ เพื่อที่จะมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานของคุณก็ได้เช่นเดียวกันค่ะต่อมาเรามาดูที่เรือนกดุมภะกันบ้างนะคะ นั่นก็พูดถึงเรื่องการเงินไม่ว่าจะเป็นทั้งรายรับและรายจ่ายนะ ข่าวดีของชาววันจันทร์นะ แม้ว่าจะมีความปวดหัวความยุ่งยาก วุ่นวายใจเกี่ยวกับเรื่องของการงาน แต่เรื่องการเงินนั้น มีเกณฑ์ที่ชาววันจันทร์จะได้เงินจากอาชีพที่2ค่ะ อาจจะเป็นอาชีพเสริมนะคะ ซึ่งเป็นรายได้ที่มีเกณฑ์ที่จะได้มาจากสิ่งที่คุณรักนะคะ อันนี้สมายกตัวอย่างให้ฟังเพื่อที่จะได้เห็นภาพกันชัดเจนนะใครที่ชอบเลี้ยงสัตว์นะคะ เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงสุนัขอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้องหมาน้องแมวอย่างนี้นะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ขยายพันธุ์นะคะ มีเขาคลอดลูกมานะคะ คอกนี้คุณก็สามารถขายได้ ได้เงินมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากสิ่งที่รัก ได้เงินจากสิ่งที่ชอบนะคะ และนี่เป็นสัญญาณที่ดีค่ะ การที่คุณได้เงินจากสิ่งที่เป็น passion นั่นหมายความว่าคุณทำด้วยใจรัก คุณมีความสุข คุณมีความ happy แล้วยังได้รายได้ด้วย แม้ว่าจะไม่ได้รายได้มากมายอะไร แต่มันก็สามารถที่จะบ่งบอกถึงสัญญาณว่าคุณสามารถที่จะต่อยอดและขยับขยายในเรื่องนี้ได้นั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของรายรับนะคะ ที่มาจากงานหลักงานประจำก็ยังทรงๆตัวอยู่ค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้มาเหมือนเดิม เพียงแต่สมัยเสริมให้ว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เงินมาจากอาชีพเสริมหรืออาชีพที่2นั่นเองนะคะ รายจ่ายยังมากอยู่ไหมรายจ่ายส่วนมากแล้ว ชาววันจันทร์จะหมดไปกับเรื่องส่วนตัว เรื่องการกิน เรื่องการเดินทาง หรือหมดไปกับเรื่องรถเรื่องบ้านประมาณนี้ บางคนอาจจะต้องซ่อมแซม maintenance รถ บางคนซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านนะคะ รายได้ที่มีเข้ามาเนี่ยก็มีเข้ามาอย่างปกติ ไม่ได้เพิ่มเติมหรือหวือหวาอะไรมากมายนะคะ อาจจะได้มาจากอาชีพที่2 หรืออาชีพเสริมอย่างที่สมัยบอกไปเนี่ยอาจจะไม่ได้มากมายเท่ากับรายได้หลัก แต่พอมีรายได้เข้ามารายจ่ายมันก็มีตามมาเช่นเดียวกันค่ะ อยากจะบอกชาววันจันทร์นะ ต้องรู้จักวางแผนการเงินให้ดี ต้องรอบคอบในการใช้เงินให้ดีด้วยนะคะต่อมาค่ะเรามาดูที่เรือนลาภะกันบ้างนะคะ ในเรือนนี้ก็จะพูดถึงโชคลาภเงินก้อน พูดถึงการหางานใหม่นะคะ ใครที่ว่างงานหรือตกงานชาววันจันทร์ต้องบอกเลยว่าในเดือนกรกฎาคมนี้มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีค่ะ คุณไปยื่นใบสมัครไว้ที่ใดนะคะ คุณไปติดต่อหา connection เก่าๆของคุณไว้ มีเกณฑ์ที่จะได้รับการติดต่อกลับมานะคะ ส่วนมากแล้ว connection เก่าๆจะนำโอกาสดีๆมาให้ชาววันจันทร์ได้นั่นเองค่ะสำหรับใครที่กังวลเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนสายงานสามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะ อันนี้สมมุติให้ฟังอีกนะ อย่างเช่นว่าชาววันจันทร์จากเดิมเคยทำงานเกี่ยวกับด้านการเงิน ไม่ว่าจะเป็นทำบัญชีหรือว่าเป็นพนักงานธนาคารนะคะ ในช่วงนี้อาจจะอยากเปลี่ยนมาเป็นพ่อค้าแม่ค้าเลย เป็นไปได้นะคะ อาจจะเปลี่ยนมาเป็นสาย เกี่ยวกับเซลล์เลย เป็นพนักงานขายเลยนะคะ สามารถเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันค่ะ ได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆ ได้เปิดโลกกว้างมากยิ่งขึ้น ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูที่เรือนสหัชชะกันบ้างค่ะ สหัชชะก็หมายถึงการติดต่อเจรจาการสื่อสาร การเดินทางและเพื่อนฝูง connection นะคะ อย่างที่สมัยบอกไปว่า connection เก่าๆ จะนำมาซึ่งโอกาสดี จะนำมาซึ่งข่าวดีให้กับตัวคุณค่ะ และในช่วงนี้การเจรจาการติดต่อสื่อสารเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ราบรื่นได้เพียงแต่ชาววันจันทร์จะต้องติดต่อซ้ำสองนะคะ เหมือนกับว่าคุณเคยเจรจาติดต่อประสานงานหรือดีลงานกับใครไว้ในครั้งแรก อาจจะยังไม่โอเค อาจจะยังไม่ตกลง อาจจะได้รับการปฏิเสธมา ให้ลองทำซ้ำอีกนะคะ รอบ2ยังไม่ได้ลองรอบ3แบบนี้ค่ะ มันมีโอกาสที่จะสำเร็จนะคะ ดวงชะตาของคุณในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ มันเหมือนกับว่าจะต้องรอสักนิดหนึ่ง มีเกณฑ์คาดเคลื่อนสักนิดหนึ่ง อย่างเช่นการเดินทางวางแผนไว้ ว่าจะต้องเดินทางภายในสัปดาห์หน้าก็อาจจะมีเกณฑ์คาดเคลื่อนไปอีก10วัน หรืออีก1สัปดาห์นะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมีเกณฑ์คาดเคลื่อน แต่มันมีเกณฑ์ที่จะได้ทำตามแผนนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูที่เรือนพันธุกันบ้างนะคะ พันธุก็จะหมายถึงครอบครัว หมายถึงทรัพย์สินบ้านรถที่ดินนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ชาววันจันทร์มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากับคนในครอบครัว มีเกณฑ์ที่จะมีความขัดแย้งเรื่องคำพูดคำจา อาจจะเป็นเรื่องเดิมๆหรือปัญหาเดิมๆที่เคยเกิดขึ้นแล้ว ก็จะสามารถมาเกิดขึ้นอีก เถียงไม่ได้ด้วย แย้งไม่ได้ด้วยนะคะ หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าได้แย้งได้เถียงไป แต่ก็ไม่ได้มีการ รับไปพิจารณาหรือว่าไม่ได้มีการตอบรับมาแต่อย่างใดนะคะทำให้เกิดความอึดอัดกันภายในเครือญาตินะ อันนี้ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาค่ะ เรื่องของครอบครัวหรือเครือญาติเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนมากๆเลยนะ การจะเจรจาอะไรต้องรอบคอบแล้วก็ใช้เหตุผลให้มากที่สุดจะดีที่สุดค่ะต่อมานะคะมาดูในเรือนปุตตะกันบ้างค่ะ ปุตตะหมายถึงบุตรบริวาร หมายถึงไอเดียใหม่ๆ หมายถึงการลงทุนต่อยอดนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะ จะต้องบอกเลยว่าใครที่ต้องการจะมองหาอาชีพเสริม ทำงานเพิ่ม หาช่องทางทำเงินเพิ่ม สามารถเริ่มได้เลยค่ะ คุณโชคดีตรงที่ว่าจะมีคนรอบข้างคอย support คอยสนับสนุนดี ให้กำลังใจดี ส่วนใครที่เป็นพนักงานประจำ หาอะไรทำเสริมทำเพิ่มในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะหาได้หาช่องทางไปได้นั่นเองค่ะ ใครที่ทำธุรกิจนะคะ มีเกณฑ์ที่จะหาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมาขายนะ และบุตรบริวารของคุณที่อยู่ในความดูแลของคุณ เขาก็ค่อนข้างที่จะช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณเป็นอย่างดีด้วย เช่นเดียวกันค่ะ เรือนสุดท้ายแล้วนะที่เราจะมาพิจารณากันนั่นก็คือเรือนปัตตนิค่ะก็พูดถึงความรักคนรักคู่รักนั่นเองนะคู่สามีคู่ภรรยานะคะสมัยต้องบอกเลยว่าสำหรับชาววันจันทร์นะแม้ว่าในเดือนนี้คุณจะเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะแล้วก็มีกระทบบ้างในเรื่องของการเงินแต่โชคดีตรงที่คุณจะมีคู่หรือคนรักคู่รักนี่แหละที่จะช่วยประคับประคองเหตุการณ์ทุกอย่างให้ค่อยๆผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอย่างน้อยก็ได้กำลังใจอย่างน้อยก็ได้แรงการสนับสนุนอย่างน้อยก็กลับมาบ้านแล้วเจอหน้ากันยิ้มให้กันไม่มีปัญหากันมันก็ทำให้ชาววันจันทร์นั้นมีพลังมีแรงที่จะฮึดสู้ในทุกสถานการณ์ต่อไปนั่นเองค่ะโดยภาพรวมก็ประมาณนี้นะคะสำหรับชาววันจันทร์นะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาววันจันทร์ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอกับสิ่งดีๆเฮงรวยปังกันทั่วหน้าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ